ออกได้นานออกได้ดีกว่า
ออกได้ดีกว่า
เพราะว่ามันไม่มีแมงก็ไปรบรบกวน
ค่ะ
อ่าไม่มีแมงไปวางไข่ไม่มีหนอน
อ๋อ ค่ะปกติก้อนเห็ดพวกเนี้ยเขาจะออกกี่ครั้งอะคะหมายถึงว่าออกมาให้เรา
อะไรอย่างเงี้ย อ่าจะเก็บผลผลิตอยู่ประมาณ
ตัดอะ
สามถึงสี่ เดือน โดยประมาณ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ สามถึงสี่ เดือนต้องมีอาหารเสริมทางดอกช่วยด้วยนะครับ
อาหารเสริมทางหลอก
ใช่ เพราะว่าก้อนมันมีแค่แค่นี้เอง ถ้าเราไม่ใช้อาหารเสริมนี่หน้าสองหน้าสามดอกมันก็เล็กลงเล็กลงเล็กลง
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าอาหารมันหมดหมดแล้ว
ค่ะอาหารเสริมทางหลอกเราก็ต้องใส่ไปไหนคะในนี้
ฉีดพ่น
ฉีดไปทางนี้เหรอคะ
ให้อาหารเสริมทางดอกก็ฉีดในขณะที่มีดอกเราฉีดพ่น
อ๋อ อาหารทางดอกอ๋อ
ครับใช่
ฉีดเฉพาะดอกมัน
เฉพาะดอกตอนที่มันออกมาอ๋อดอกจะได้มันจะได้ใหญ่ดอกครั้งแรก
อ่าเฉพาะดอก ดอกมันจะงามมันจะสวยได้น้ำหนักดีบานบานช้านะครับ
อ๋อ พี่นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดนะเนี่ย
<laughs> ต้องให้ดรอานนท์ดีกว่า
เออพี่ทำมากี่ปีแล้วคะเห็ดแบบเนี้ยค่ะ
ยี่สิบสองปีนี้
โอ้ยนานนะ
เพราะมันต้องพัฒนาไปถึงขั้นระบบ อี เว็บ แล้วเดี๋ยวนี้ระบบนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วเพราะแมงมันสะสมเยอะ
ค่ะ เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วอากาศมันแปรปรวนนะคะตอนเช้าก็หนาวนะคะตอนกลางวันก็ร้อน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ วันหนึ่งสาม
ฤดู
สามฤดูเลย
ใช่ แล้วส่วนมาก
เช้าหนาวเที่ยงร้อน
ใช่
เย็นมาเริ่ม
ใช่ค่ะแมลงก็ควบคุมไม่ได้แล้วส่วนมากพี่ขายที่ว่าจะซื้อไปไปเพาะหรือว่าเขาจะมาซื้อเป็น
เริ่มหนาวอีกแล้ว ใช่ เป็นก้อนส่วนใหญ่เป็นก้อนตัวนี้เห็ดที่ผมเพาะนี่โชว์เฉพาะดอก
อ๋อโชว์เฉพาะดอกที่
ใช่